สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ถ้าคุณเป็นคอเกมและคุณชื่นชอบ Rainbow Six Extraction หรือ Rainbow Six Siege คุณต้องชอบโน้ตบุ๊กตัวนี้มากแน่ ๆ นั่นคือ Crosshair 15 Rainbow Six Extraction Edition เป็นแบบ Limited ด้วยเท้าความกันนิดหนึ่งนะครับ ถ้าพูดถึงเกมอย่าง Rainbow Six เนาะหลายๆคนก็น่าจะรู้จัก Rainbow Six Siege แล้วก็ภาคใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ อย่างตัว Rainbow Six Extraction ซึ่งทั้งคู่ก็จะ cross over กันนะครับ มีตัวละครต่างๆที่ไปลิงก์กันในเกมนี้นะครับ แล้วก็รูปแบบของเกมที่เป็นตัว Extraction เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะแบบเอเลี่ยนปรสิตต่างๆ มีความ intense นะครับ มีความเข้มข้นมากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้เล่นกันแล้วนะ และโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กเวอร์ชันพิเศษนะครับ ที่ทาง MSI พัฒนาร่วมกันกับ Ubisoft นะครับ ตกแต่งอะไรต่างๆ จัดสเปคต่างๆ มาบนโน้ตบุ๊กตัวนี้ได้อย่างโหดมากๆนะฮะ หน้ากล่องของเขานี่เลย ตรงนี้ครับ ระบุเอาไว้ชัดๆครับ Crosshair 15 Rainbow Six Extraction Edition นะครับ นี่ครับ มีโลโก้ของตัวเกม Rainbow Six อยู่ตรงนี้ นี่คือ Ubisoft และ MSI สีนี่ต้องบอกได้เลยว่าสีเหลือง Yellow นะครับตามธีมของเกมนะฮะ มีโลโก้ตรงนี้ก็คือโลโก้ของหน่วย React นั่นเองนะครับ ตัวกล่องเอาไปตั้งโชว์ได้แบบสุดๆกันไปเลยนะครับ เท่อะสีตรงนี้ก็ไม่ใช่สีที่เป็นสีดำนะฮะ ออกแนวสีเขียวขี้ม้านะครับ ตามธีมของเกมอย่างที่แจ้งไปนะครับ อยากจะให้เห็นตรงนี้นิดนึงก่อนแกะเครื่องนะครับ นี่คือในฝั่งของสเปคเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CPU ครับ Intel i7 Gen 12 การ์ดจอ RTX 3070 RAM 32 GB หน้าจอ 2K 165 Hz กันเลยทีเดียว โอ้โหโหดไปไหนละพี่อ่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะตัวโน้ตบุ๊กดูกันนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง เปิดมาแบบนี้หัวใจจะวาย เปิดแบบนี้เลยนะครับแนะนำอย่างนี้ดีกว่า หัวใจจะวายเลยเมื่อกี้นึกว่าจะฟั่มลงไปแล้ว ความไม่ใช่ฟั่มนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยนะฮะว่ามีอะไรกันบ้าง ข้างในจะมีกล่องตัวนี้มาด้วยแล้วก็นี่คือตัวโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็อุ้ยอะไรอ่ะ นี่รวมถึงนี่ เดี๋ยวเราไล่เรียงดูกันไปนะครับ ทีละอย่างก็แล้วกัน เริ่มจาก bundle ก่อนนะครับ นี่คือแผ่นรองเมาส์นะครับ ในเวอร์ชัน Rainbow Six X MSI สวยไหมนี่เป็น bundle ที่เขาจะให้มาในทุกกล่องนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมนี้ น่าจะต้องร้องกรี๊ดกันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะครับ อันนี้นี่สำคัญมากๆเลย ข้างในนี้นะฮะ เขาจะมีคู่มือและตัวโค้ดเกมนะครับนั่นก็คือ Rainbow Six Extraction อยู่ข้างในนี้ แถมไปให้เลยมูลค่าเกมประมาณ 1,070 บาทนะครับ 1,070 บาท และ เหนือสิ่งอื่นใด เห็นเขาว่าจะมีอะไรที่พิเศษกว่า นั่นก็คือ นี่ฮะอะแดปเตอร์ไม่ใช่อะแดปเตอร์แถมอยู่แล้ว นี่ครับ ว้าว แกะเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าข้างใน หน้าตาจะเป็นอย่างไร อุ๊ย ไม่ออก ตัวเมาส์ Limited Edition เรียกว่า เมาส์นี่สวยมาก นี่ครับ ตัวเมาส์ครับ เป็นเมาส์ MSI Gaming Mouse เป็น RGB ด้วย และ ลวดลายต่างๆนะครับ เอาตรงนะ มีความเหมือน Boba Fett อยู่เหมือนกันนะ <laughs> มีความคล้ายๆ Boba Fett อยู่แต่ก็จะมีเรื่องของโลโก้อะไรต่างๆนะครับ Rainbow Six Extraction นะครับ มีโลโก้ของตัวเกมแล้วก็โลโก้ MSI นะครับสวยนะ ตัวเมาส์นะครับ เป็น Limited เข้าคู่กับตัวแผ่นรองเมาส์ตัวนี้เลย เด็ดดวงมากๆนะฮะคู่นี้เป็นคู่เป็นส่วนผสมที่ลงตัว และจะเด็ดไปมากกว่านั้นอีกนะครับ ตรงที่ตัวอะแดปเตอร์นะฮะไม่มีลวดลายก็จริงแต่ ให้มาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เป็น 240 วัตต์ของ Chicony นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ ดีงาม เก็บก่อนละกัน เยอะไปหมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ คือตัวโน้ตบุ๊กอยู่ใน ซองตัวนี้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าโฉมหน้าค่าตาของตัวโน้ตบุ๊กจะเป็นอย่างไร โว้ โห ด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ต้องบอกว่าโดดเด่นทีเดียวนะ ฝาหลังสังเกตดูดีๆนะครับ เล่นกับแสงเล่นกับเงา และสังเกตดูดีๆ จะมีลวดลายนะครับ ที่ใส่ลงเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ และจะมีโลโก้ด้านหลังนะครับ ซึ่งจะเปล่งประกายตรงนี้นะฮะนี่ฮะช่วงนี้จะเปล่งประกายนะครับ เป็นโลโก้หน่วย React นะครับ ไม่ใช่หน่วยสำรวจใน Attack on the Titan นะ หน่วย React นะครับ ตรงนี้จะมีไฟเปล่งประกายออกมาด้วย แล้วก็ไล่ลงมานะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมีช่องระบายความร้อนนะครับ2ช่อง เห็นลายเหลืองๆตรงนี้ไหมฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีด้านในที่ทำออกมาได้สวยมาก เดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแน่นอนช่องระบายความร้อน พร้อมระบบระบายความร้อน Cooler Boost 5 นะครับ ส่วนบริเวณฐานของเขาก็จะมีช่องดูดลมเย็นเข้าไปนะครับ มี heat pipe นะครับทั้งหมด 6 เส้นนะฮะ แล้วก็จะมีตัวพัดลม 2 ตัวนะครับ คอยเป่าไล่ลมร้อนออกมา แกะอัปเกรดได้นะครับตัวนี้เนาะ ในฝั่งของพอร์ตนะครับบริเวณด้านซ้ายมือก็จะมีช่องระบายความร้อน ในส่วนของช่องระบายความร้อนก็จะมีด้านซ้ายมืออีก 1 ช่องนะครับ มีตัว USB Super Speed ตรงนี้ 1 พอร์ต แล้วก็ USB 2 นะครับ 1 พอร์ตตรงนี้ รวมไปถึงอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งด้านขวานะครับ จะมีเป็น Audio Combo Jack นะครับ USB Super Speed นะครับ USB-C นะครับ แล้วตัว HDMI เนี่ยยังไม่เปลี่ยนมุมสายอีกอะยังมี HDMI อยู่ด้านขวาอีก มันรกครับ น่าจะไปไว้ด้านซ้ายนะส่วนนี้นะครับ พร้อมกันนั้นมีแลนอีกด้วยโห เทพอร์ตไปไว้ด้านขวาหมดเลย อันเนี้ย ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องย้ายไปด้านซ้ายนะ ใน gen หน้าๆนะครับ ย้ำกันตลอดเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิดฝาดูก็แล้วกันนะครับ นี่ครับจะมีไฟตรงนี้สีเหลืองนะฮะ เปล่งประกายออกมานะครับ ซึ่งจริงๆไฟนี่เป็นสีขาวแหละ แล้วก็โลโก้เป็นสีเหลืองเนาะ มันก็เลยจะมีการเล่นลูกเล่นอะไรแบบนี้สวยสดงดงามทีเดียวนะครับอุ้ย เปิดได้ราบขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โห อ่ะเข้ามาสู่ตัวเครื่องกันนะครับ นี่คือ โอ้โห อลังการมากนะฮะ เดี๋ยวไล่มาที่ตัวบริเวณที่พักมือกันแล้วกันนะฮะ ไฟของเขาในฝั่งของคีย์บอร์ดนะครับ ตัวแป้นพิมพ์ยังคงเอกลักษณ์ของ MSI เอาไว้เป็นแป้นใหญ่ในส่วนของ QWERTY นะครับ มีปุ่มลัดต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ สีไฟจะเป็นแบบ Spectrum RGB นะครับ สามารถปรับแต่งสีได้อิสระเลยนะฮะ มีปุ่ม Number Pad มาด้วยปุ่มตัวเลขมาให้นะครับ แต่ปุ่มตัวเลขจะไซส์เล็กนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มลูกศรนะครับ ซึ่งก็จะมีคีย์ลัดแฝงเอาไว้อยู่ในหลาย ๆ คีย์เลยนะครับ ซึ่งปุ่มลูกศรเองก็เป็นตัวเล็กนะฮะ อันนี้เสียดายอ่ะ น่าจะทำให้ไซส์เดียวกับตัว QWERTY ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ไอ้ตรงนี้อ่ะโอเคเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดเนาะ แต่ตรงนี้ฮะไม่เคยมีใน MSI รุ่นไหนมาก่อนนะครับ คือการเน้น WASD สำหรับเกมเมอร์เลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ Rainbow Six เลย และสีของเขาจะเป็นสีเหลืองด้วย พร้อมกันนั้นคุณเห็นสีที่เขาทำมาไหมฮะ โคตรเท่นะครับ เป็นสีเหลืองแล้วก็พาดมาเป็นสีออกแนวเขียวขี้มาแล้วก็จะเป็นสีดำตรงนี้นะครับ พร้อมกับนี่เลยโลโก้ React นะครับทีม React ตรงนี้นี่เอง เท่มากๆอ่ะ Rainbow Six Exogenous Analysis and Containment Team คำย่อของ React นะครับเนี่ยตรงนี้เท่มากอ่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้ฮะ React ระบุเอาไว้อีกนะ เป็นชื่อหน่วยของเขานะครับ มี label อะไรตรงนี้ด้วยเท่มากนะครับ ในส่วนของตัว Touchpad นะ ชิ้นใหญ่แล้วก็เฉียงมาทางซ้ายนะครับ พร้อมกันนั้นนี่คือ CPU ของเขานะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้มาพร้อม CPU นะครับที่เป็น Core i7 Core i7 12700H นะครับ เป็น Hybrid Core นะฮะ มี 14 Core 20 Thread นะ มีทั้ง Performance Core แล้วก็ Efficiency Core นะครับ ต่อมาการ์ดจอเป็น RTX 3070 ในเวอร์ชัน 130 วัตต์นะครับ เรื่องของความแรงอันนี้หายห่วงแน่นอน แรมครับ 32 GB นะครับ เป็น DDR4 นะ bus 3,200 MHz SSD 1 TB นะครับ จุกๆ มาให้เลยเป็น PCIe Gen 4 ด้วยเหมือนกัน มี Windows เป็น Windows 11 มาด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Wi-Fi 6 นะครับ รองรับการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi 6 Bluetooth นะครับ ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วย แบตเตอรี่ 90 วัตต์อาวนะครับ ใช้กันยาวๆได้เลย ส่วนหน้าจอเองนะครับ หน้าจออันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากไม่แพ้กัน หน้าจอเข้ามาพร้อมหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วแน่นอนก็ธรรมดาแหละ หน้าจอ 15 นิ้ว แต่ panel ของเขาเป็น IPS นะครับ แล้วที่สำคัญนะฮะ ความละเอียดพิกเซลของเขาจะเป็นความละเอียดแบบ 2K 2560 คูณ 1440 นะครับ เป็น IPS 165 Hz นะครับ ที่สำคัญค่าสีเที่ยงตรงด้วย เป็นค่าสี DCI P3 นะครับ 100% DCI P3 กันไปเลย ถือว่าหน้าจอโหดใช้ได้เลยนะครับ พร้อมกันนั้นก็จะมีกล้องเว็บแคมบริเวณด้านบนตรงนี้พร้อมไมโครโฟนคู่ และตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับกันกระแทกสำหรับตัวแป้นพิมพ์ไปโดนตัวคีย์บอร์ดครับ เป็นยังไงครับ โดดเด่นไหม เด่นมาก ๆ นะครับสำหรับเจ้า MSI Crosshair 15 ในเวอร์ชัน Rainbow Six Extraction Edition ตัว Limited นะครับ ต้องบอกว่าด้วยเวลาที่มันจำกัดมาก ๆ ผมได้โน้ตบุ๊กตัวนี้มาประมาณ 2-3 วันเท่านั้นเอง แทบจะ test ไม่ทันเลยนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายนะครับ ผมจะมีในเรื่องของผล test เอาไว้ให้ดูกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ แต่ด้วยเวลาจำกัดอาจจะ test ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวยังไงลองไปดูในเรื่องของผล test กัน ซึ่งผมจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้นะครับ แต่สรุปจากการที่ได้สัมผัสในวันนี้ต้องบอกว่าตัวโน้ตบุ๊กเท่มาก เป็น Limited Edition CPU แรงมาก ๆ นะครับ และที่สำคัญเล่นเกมกับ RTX 3070 โดยเฉพาะกับเกม Rainbow Six นะ ผมบอกได้เลยว่าเล่นได้สบายหายห่วงแน่นอน จะไปเล่นเกมหนัก ๆ โหด ๆ ก็ได้เช่นกัน เพราะการ์ดจอแรง CPU โหดใช้ stream ก็ได้นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับการพรีวิวตัวโน้ตบุ๊ก Crosshair 15 ในเวอร์ชัน Limited ตัวนี้ Rainbow Six Extraction Edition นั่นเอง ขอบคุณ MSI ที่เอื้อเฟื้อโน้ตบุ๊กตัวนี้มาให้ได้รีวิวกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูผล test กันนะ และถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
When the Elden Ring was shattered, the very source of the Erdtree's blessing was disrupted, and eventually the exiled Tarnished found themselves being led once more by long-lost grace.
I offer you an accord.
As a Tarnished, you'll set off on a journey to the lands between, rich with mystery and fraught with danger, to face the former heroes of this world.
The Lands Between comprises massive dense play spaces, teeming with threats and brimming with the unknown. You'll face many fearsome enemies, meet a wide variety of characters, and discover hidden dungeons. Those who brave these catacombs, mines and